พืชสมุนไพรชนิดนี้ควรที่จะปลูกไว้ในบ้านมากๆ เลยเจ้า เพราะว่ามีสรรพคุณทางยาเยอะมาก ตี้สำคัญก็คือต้านเซลล์เนื้อร้ายได้ชั้นดีเลย สวัสดีเจ้า มาปะกั๋นแหมแล้วกับช่องสมุนไพร phatta supasit เจ้า วันนี้พัดพาคุณผู้ชมมาดูพืชพื้นบ้านตี้หลายๆ ท่านนั้นชอบแน่นอนเลย เพราะว่าเฮาจะกิ๋นยอดของเปิ้นเนาะ ตี้หันอยู่นี่ก็คือมะตูมแขก หรือว่ามะตูมซาอุ บางตี้เปิ้นก็จะฮ้องว่าสะเดาบาเรน ตางบ้านพัดจะฮ้องว่าบ่าปินซาอุเจ้า เป๋นผักตี้มีกลิ่นหอม เป๋นผักพื้นบ้านเจ้า ยอดอ่อนใจ๊กิ๋นเป๋นผักสดเนาะ เป๋นผักเคียง กิ๋นกับน้ำพริก กิ๋นกับแก๋งหน่อไม้นี่ลำลำเจ้า กิ๋นกับลาบ หรือว่ากิ๋นกับผัดไทย ขนมจีน เข้ากั๋นขนาดเลย ยิ่งตัดยิ่งแตกยอดเจ้า ใบจะคล้ายๆ ใบสะเดาเนาะ มีกลิ่นคล้ายกลิ่นมะตูมนะเจ้า เพาะพันธุ์ง่าย แค่เฮาตัดกิ่งแล้วก็ไปปักชำก็ติดแล้วเจ้า มีสรรพคุณทางยาเยอะจริงๆ เลยเจ้า เยอะมาก ตี้สำคัญก็คือต้านเซลล์เนื้อร้ายได้ชั้นดีเลย คนไหนตี้เป๋นความดันต่ำเจ้า ควรหามากิ๋นโดยด่วนเลย จะจ้วยเรื่องความดันต่ำได้ดีมากๆ จ้วยในก๋านขับถ่ายได้ดีเจ้า ท่านใดมีปัญหาเรื่องไขข้อ ลุกกะโอย นั่งกะโอยนี่นะ บ่าตูมซาอุเนี่ยแหละเจ้า เหมาะขนาดเลยสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องไขข้อ บางท่านก็ใจ๊เป๋นชาเนาะ จิบดื่มรสชาติดีเจ้า แก้หวัด คัดจมูก ขับปัสสาวะ ขับเสมหะ เสลดติดคอนี่กา แก้ได้ง่ายๆ เลยเจ้า ใจ๊มะตูมซาอุนี่แหละ จ้วยละลายเสลดได้อย่างดีเลย บางท่านก็มีอาก๋านแน่นหน้าอก หายใจ๋ลำบาก ใจ๊ใบของเปิ้นเลยเจ้า รูดมาเลย ล้างน้ำแล้วเอาไปต้มน้ำดื่มกิ๋นเจ้า จะจ้วยหื้ออาก๋านแน่นหน้าอก หายใจ๋ลำบากนี่ดีขึ้นเลยเจ้า ยิ่งเป๋นคนเฒ่าคนแก่เนาะ ลูกหลานบ่มีในบ้าน ลองผ่อเจ้า เอามาปลูก เอามากิ๋น มาใจ๊ดีขนาดเลย ควรอย่างยิ่งเจ้าตี้จะหามาปลูกไว้ในบ้านเนาะ เผื่อว่าเป๋นโรคปัจจุบันทันด่วนอะหยังขึ้นมา แก้ เปิ้นฮ้องว่าห้ามเลือดได้ตวยเจ้า แก้แผลสดๆ เนาะ แผลท่านใดตี้เป๋นแผลมีดบาด หรือว่าเป๋นแผลสดนะเจ้า เอามาจ้วยทำหื้อแผลสมานหายได้โวยเจ้า สรรพคุณทางยาของเปิ้นนั้นเยอะจริงๆ เจ้า อันนี้แค่เป๋นส่วนนึ่งตี้พัดนำมาบอกเนาะ อยากจะหื้อทุกท่านมีไว้ติดบ้านเจ้า ปลูกไว้บ่เสียหลาย แล้วก็ต้นเปิ้นก็บ่ใจ้ใหญ่ตวยเจ้า ยิ่งตัดยิ่งแตกยอด มีสรรพคุณทางยายอดเยี่ยมแบบนี้ บ่ควรพลาดจริงๆ เจ้า ผิวขาวใสแบบนี้อยากได้ก่อเจ้า ใจ๊แล้วผิวสวยผ่องทั้งตั๋ว วันนี้พัดมีสบู่ตั๋วเด็ดมาแนะนำเจ้า บ่ว่าจะดำจากก๋านทำงานก๋างแดดเนาะ ดำกรรมพันธุ์ หรือว่าคล้ำเสียสะสม แค่ฟอกสบู่แล้วทิ้งไว้แค่ 3 นาทีเจ้า แล้วเฮาก็ล้างออก จะจ้วยฟื้นฟูผิว ลืมไปเลยเจ้าว่าเกยดำ สนใจ๋ตั๊กมาได้เลยนะเจ้า ตี้เฟซบุ๊กนี้เลย ตี้ขึ้นหน้าจอเนาะ เห็นผลชัดเจนตั้งแต่ครั้งแรกเลยเจ้า สูตรนี้มีสารสกัดเข้มข้น อยากหื้อได้ลองใจ๊เจ้า มีบริการเก็บเงินปลายทางตวยเน่อ ส่งต่อความงาม ส่งต่อความสวย หื้อมีออร่าแบบง่ายๆ บ่ต้องยุ่งยากเจ้า แค่ใช้สบู่แค่หนึ่งก้อน จะเห็นผลชัดเจนเลยเจ้า สูตรนี้อยากหื้อได้ลองใจ๊เจ้า เห็นผลชัดเจนตั้งแต่ครั้งแรกเลย สนใจ๋ทักมานะเจ้า